วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที พันโทอภิรักษ์ สำราญพัฒน์ รองหัวหน้ากองกิจการพลเรือน มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม นำชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม คณะกรรมการ เข้าจัดกิจกรรม การประกวดวงดนตรี คีตวัฒนศิลป์ บรรเลงไทยเพื่อแผ่นดิน ปีที่สอง รอบคัดเลือกตัวแทนจังหวัด ณ โรงเรียนพยืนวิทยาคาร อำเภอพยืน จังหวัดขอนแก่น ซึ่งส่งวงดนตรี ชื่นชีวาเข้าประกวด ในประเภทวงดนตรีสากลร่วมสมัย น้องๆเก่งและมีความสามารถ ร้องดีดนตรีเด่น ฝีไม้ลายมือดี สามารถถ่ายทอดดนตรีสากลร่วมสมัย แนวอีสานได้อย่างสนุกสนาน ฝีมือน้องๆเยาวชนรุ่นใหม่เก่งมากๆ นอกจากนี้ จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมอุดมการณ์ความรักชาติ ให้น้องๆได้เห็นความสำคัญของสถาบันหลักทั้ง สาม สถาบัน ที่อยู่บนพื้นธงชาติไทย พร้อมทั้งร่วมปกป้องสถาบันทั้งสาม ให้คงอยู่สืบไป กระตุ้นความคิดการเลือกรับรู้ข้อมูลผ่านสื่อสังคมออนไลน์ พร้อมกันนี้ได้มอบทุนสนับสนุนวงดนตรี มอบทุนการศึกษาให้นักเรียน มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียน และจับฉลากลุ้นรับของรางวัลพิเศษอื่นๆ อีกมากมาย จากพี่ๆชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม และกองพันมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องๆ โดยมีคณะครูและนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม รวม ห้าร้อย คน ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม รายงาน